น้ำคือตึกที่ห้ามพลาดของโรงแรมนี้ เพราะมีจุด hydrotherapy ถึง สิบ station hydrotherapy หรือการบำบัดด้วยน้ำสามารถทำได้หลายแบบ แต่สำหรับที่โรงแรมวารานาจังหวัดกระบี่ hydrotherapy ก็เป็นจุดศูนย์รวมของความผ่อนคลายค่ะ เริ่มจากการชำระล้างความเครียดและความเหนื่อยล้าจากภายนอก จากนั้นก็เข้าสู่ขั้นตอนการมาสก์หน้าด้วยโคลนเพื่อเปิดรูขุมขน เสร็จแล้วก็ไปเข้าห้อง steam หรือว่าห้องอบไอน้ำที่นี่พิเศษกว่าที่อื่นเพราะมีการใส่สมุนไพรไทยเข้าไปด้วย เหมาะสำหรับคนเป็นภูมิแพ้ค่ะ เสร็จแล้วก็คือส่วนที่เมย์ชอบที่สุดก็คือบ่อน้ำร้อนน้ำเย็น แช่สลับกันไป โอ้โห แค่ station นี้ก็รู้สึก refresh ขึ้นมาภายในเวลาไม่กี่นาที ใครฟิตหน่อยก็สามารถไปว่ายน้ำทวนกระแสได้ เสร็จแล้วก็เป็นอีกหนึ่งห้องที่เมย์ชอบมากเช่นกันค่ะ ห้องนี้เปิดให้เห็น daylight แสงอาทิตย์จากด้านบนทำให้ทุกอย่างดูสวยมากๆ ใครปวดข้อบ่าไหล่ห้องนี้แนะนำเลยค่ะ เป็นจากุซี่ที่จะทำให้เราผ่อนคลาย เสร็จแล้วก็จะมีเตียงหินร้อนให้เราได้นอนพัก ก่อนที่เราจะไปห้อง float หรือว่าห้องน้ำเกลือให้เราได้นอนอย่างผ่อนคลาย เสร็จแล้วก็เป็นการจบ hydrotherapy สิบ station สามารถนอนพักก่อนกลับเข้าห้องได้เลย โอ้โห ฟินมากๆทุกคน หมดนี่ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง ผ่อนคลายสุดๆไปเลยค่ะ